สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mary Gay Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็คอนเทนต์นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลย เราจะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ก็คือว่าทุกคนเก๋อะเป็นคนกินเผ็ดใช่ไหมแล้วเก๋ก็อยากรู้ว่าเออถ้าแบบกินอันเนี้ยมันจะสามเก๋สา เก๋จะสามารถทนความเผ็ดได้แค่ไหนนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยววันนี้จะมีแขกรับเชิญมากินเป็นเพื่อนเก๋ก็คือเก๋เนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดได้ระดับมากค่อนข้างแบบจะ maximum เลยนะคะ แบบว่ากินส้มตำเผ็ดๆตลอดแต่ว่า แขกรับเชิญคนนี้คือแบบกินได้แบบระดับปานกลาง แล้วเราก็จะมาลองกินมาม่าเผ็ดอันนี้กันนะคะ เราก็จะมา rate แบบว่าให้คะแนนดูว่าเออให้คะแนนเผ็ดแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยไหมอะไรยังไงนะคะ นี่นะทุกคนนี่ก็เป็นมาม่าเผ็ดที่เก๋ซื้อมานะคะ เป็นแบบนี้นะก็คือมาจากมาเลเซียป่ะเหมือนเป็นมาม่าเผ็ดของมาเลเซียเนาะ แล้วมันเขียนว่า Ghost Pepper นะคะ Spicy Chicken นะคะ ทุกคนมาดูกันเลยว่าแขกรับเชิญของเก๋วันนี้คือใคร ขอต้อนรับมีนเข้าสู่ Mary Gay Channel ค่ะ ปิ้ง เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ มีนนะคะจะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกับเก๋นะคะ ตอนนี้เรากำลังต้มน้ำอยู่เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เปิดดีไหม เปิดเลย
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of
เรามาวิธีทำทำให้เป็นแบบแห้งเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่แล้วเราก็รอเทน้ำออกปรุงแล้วเราก็จะเริ่มกินนะคะ
I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, oh, oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine, mine, oh mine. Treasure, that is what you are.
อ่ะแล้วตอนนี้นะก็เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะปรุงนะคะนี่ถือ นี่นะคะ แกะไม่ออก มีแกะ
อ้าว แกะไม่ออก
เทมาเลยจ้า กลิ่นเป็นกลิ่นแบบ พริกเผานิดนึงหรือเปล่าวะ ก็เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นอะไรมึง กลิ่นเหมือนผงขนมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ
เหมือน รู้แค่ว่ากลิ่นมันเผ็ด
เออกลิ่นเป็นเผ็ดๆเลยอะทุกคน อ่ะ กลิ่นเหมือนขนมเผ็ดๆอะไรสักอย่างนี่นะ อ่ะ คนเลยจ้า
Can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing.
ทุกคนเก๋จะเริ่มกินแล้วนะ มาค่ะคำแรก จะไม่แบบไม่เอาลิ้นแตะๆก่อนนะ เพราะว่าแบบเผื่อมันไม่อร่อย หรือว่ามันยังไงไม่รู้ หืม อร่อยทุกคนมันอร่อย อร่อยแล้วมันมันเผ็ดมันเผ็ดตั้งแต่คำแรกที่กินเลยอะ แต่มันอร่อยมึงอร่อยจริง แต่เผ็ดเลย ตั้งแต่คำแรกที่กินมึงไม่เชื่อมึงลองกินดู เข้าลิ้นปุ๊บนี่รู้สึกเลย เห็นไหม ทุกคนคือ texture ของมันก็คือพอลิ้นคุณแตะแล้วมันเผ็ดเลยอะทันทีเลยอะแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่อร่อยอะ
อืมมันอร่อย
มันนัว สักคำหนึ่ง
อืม
อร่อย เผ็ดอะ คำที่สาม
But you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing.
มาม่าเผ็ดธรรมดา มาม่าเผ็ดที่เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งอะ
ลองลอง
อืม เข้าใจปะ ก็คือ มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยอะอืมมันไม่ให้มันไม่ มันเผ็ด
แต่มันอร่อย
อืมแต่มันอร่อยมันเผ็ดแต่มันอร่อย ซึ่งถามว่าทนได้ไหม ไม่รู้ทุกคนขอลองกินไปก่อนนะไม่กล้าบอกว่าทนได้อะ
I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing.
กำลังคิดว่าจะกินให้หมดดีไหม กินจนน้ำตาไหลได้ไหม เหมือนมา
อืม
เหมือนมาทรมานตัวเองเล่นทุกคน ทุกคนมันมันแบบ
อืม
มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะ
น้ำตามาแล้วอ่ะ ทำไมต้องทรมานกูวะ
เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนคือ เดี๋ยวกินเสร็จเกมมาสรุปให้ฟัง ตอนนี้นะคะก็เหลือแบบ สองสามคำสี่คำ เออไม่ไหวแล้วอ่ะ ให้หมด ให้หมด ให้หมดมีให้หมด ฟาก
มันก็เหลืออีกนิดเดียว
นิดเดียวทุกคน
เป็นนิดเดียวที่ทรมานมาก
คือ เออเป็นเรื่องที่ทรมานจริงทุกคนคือแบบ มันแสบอะมันแสบ คือลิ้นชานะทุกคน ลิ้นชาพุ่งตรงว่ามันชา น้ำมงน้ำมูกน้ำตามาหมดจ้ะ โอ้ my god อืม หมดยัง ทุกคนคะตอนนี้ก็คือ กินเสร็จแล้วนะคะ คือที่จริงมันเหลือหนึ่งคำนั่นแหละทุกคนแต่แบบ มันไม่ไหวจริงๆทุกคนมันเป็นหนึ่งคำที่ทรมานอะคือ ตอนนี้ยังแสบอยู่ค่ะก็กินขนมปังแก้เผ็ดแก้แสบไปนะคะ โอเคทีนี้เกดจะแบ่งการให้คะแนนเป็นสอง section นะคะ ก็คือเรื่องความรสชาติความอร่อยกับ ระดับความเผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะให้มินพูดก่อนเลยว่ารสชาติเป็นยังไง อธิบาย
รสชาตินะคะ ถ้าเต็มสิบก็ ก็ให้สิบอะเพราะมันอร่อย คือถูกปากคือชอบ แต่ว่าถ้าในเรื่องความเผ็ดอะ เต็มสิบก็คือให้ร้อยคือมันเผ็ดจริงๆเผ็ดแบบ จนขึ้นสมองอะแต่คือถ้ามันเผ็ดน้อยกว่านี้มันจะแบบอร่อยมากๆเลย ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับเกนะ ก็คือเรื่องรสชาติก็คืออร่อยทุกคน มันมันไม่เหมือนมาม่าเผ็ดอีกยี่ห้อหนึ่งอะคือมันเป็นอีกรสชาติหนึ่งไปเลย ซึ่งมันก็ เป็นแบบก็นัวก็แบบอร่อยนะ แต่ว่าเกให้แปดนะคะ เพราะว่า เกชอบมาม่ายังคงชอบรสชาติแบบติดรสชาติมาม่าฝั่งไทยอยู่นะ ส่วนความเผ็ดก็คือให้ทะลุประหลอด คือถ้าทุกคนไปซื้อมาลองกินอะจะรู้เลยว่า มันเผ็ดตั้งแต่ลิ้นสัมผัสเลยอะตั้งแต่คำแรกที่กินนะคะ
มันแสบ มันจะร้อนๆอืม
อืมมันจะแสบร้อนๆแล้วคือกินไปครึ่งทางอะรสชาติความอร่อยก็ยังอยู่แต่มันจะเริ่มชาทุกคนแล้วคือแบบหลังๆคือทรมานนะทุกคน ถ้าใครอยากลองก็ไปซื้อมาลองได้นะคะ ก็วันนี้นะคะตั้งใจมาทำกับเพื่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้มีนะคะ เพื่อนเก๋ฝาก ไอ จี หน่อยว่า ไอ จี ชื่ออะไร
M M M E A N N N แล้วก็ underscore สองตัวค่ะ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
แล้วก็กด subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย ทุกคนก็หลังจากที่เก๋กับมีนรีวิวไปแล้วนะ แล้วแบบ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปไปเลยใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้คือเริ่มหายเผ็ดแล้ว ก็ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง ก็เลยจะมากิน คำสุดท้าย ไปทรมานกันต่อเลยจากที่คำสุดท้ายนะคะ ทุกคนก่อนปิดคลิปนะจ๊ะ
You, if you let me treasure you. Oh, oh. You are my treasure. You are my treasure.